สวัสดีค่ะ พบกับครูเกมอีกเหมือนเดิมนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้เรายังอยู่ที่หน่วย ยี่สิบหก เหมือนเดิมนะคะ หน่วยคมนาคมค่ะ วันนี้เราจะมาดูใบงานเรื่องที่ห้านะคะ หน้านี้เลย แต่ว่าครูเกมตัดรูปหมวกกันน็อกไปแล้วนะคะ แล้วก็ระบายสีให้เด็กๆระบายสีนะคะ แล้วก็ ตัดรูปหมวกกันน็อกไปปะติดนะคะ ตรง นี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า อุปกรณ์ของเรามีกรรไกรนะคะ แล้วก็กาวเหมือนเดิมค่ะ สำหรับใบงานนี้นะคะ ครูเกมก็ได้ระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการตัดนะคะ ตัดหมวกกันน็อกเราตัดตามเส้นรอยปะเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ที่สำคัญเลยกรรไกรที่ใช้ต้องเป็นกรรไกร ปลายมนนะคะ เด็กๆ เราตัดให้ครบทั้งสี่รูปเลยค่ะ ตัดตามรอยปะเลย ตัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ ขั้นตอนต่อไปเลยเราจะมาทำการติดหมวกกันน็อกนะคะ ปะติดเราทากาวค่ะ ตรงหมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็แปะไปเลย ตรงคนขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ เพื่อความปลอดภัยเราต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ เด็กๆ แปะไปเลยค่ะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ ระบายสีให้สวยงามเลย เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ครูเกมทำน่ารักไหมคะ เด็กๆระบายสีสวยๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ มาอวดผลงานกันได้เลยนะคะ